นะครับพบโผยแล้วนะครับกับช่องตาลู้ชาแนลนะครับโครงการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกับทุกคนนะครับกับเรื่องราวข่าวสารต่างๆที่ผมจะนํามาพูดคุยกับทุกคนนะครับจากสถานการณ์การระบาดของเชื้อโควิดสิบเก้านะครับทําให้การรักษาพยาบาลทําให้เข้าถึงการรักษาพยาบาลน,นะครับจึงมีความสําคัญเป็นอย่างมากเลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพา <Yes. S 1> ทุกคนนะครับไปทําความรู้จักกับโรงพยาบาลเกษมราชนะครับที่ได้ไปทําธุรกิจในสบปลาวนะครับว่าเหตุใดเพราะเหตุใดนะครับโรงพยาบาลเกษมราชจึงเลือกที่จะไปทําหรือว่าเปิดการให้บริการพี่น้องประชาชนลาวในสบปลานะครับว่าประเทศลาวนะครับมีจุดเด่นอย่างไรและเหตุผลอะไรนะครับที่ทางโรงพยาบาลเกษมราชได้เลือกเปิดที่สบปลานะครับ โอเคนะครับเราไปทําความรู้จักกับโรงพยาบาลเกษรราชท,ที่อยู่ในสมบาราร้อมกันเลยนะครับว่ามีความเป็นมาอย่างไรเหตุผลอะไรนะครับปเป็นของอะไรครับ่ทนผู้ชมเมื่อว่าถึงการเจ็บเป็นแล้วหลายๆคนคิดถางห้องหมอภาครัฐหรือจะเป็นห้องหมอภาคเอกชนพร้อมด้วยคลินิกต่างๆแต่ประชาชนจำนวนหนึ่งจะเลือกที่จะไปปินป่วอยู่ต่างประเทศอาจจะย้อนการบริการหรือรูปแบบของการปินป่วต่างๆ แต่ในปัจจุบันนี้เนาะทางสปปลาวของพวกเขาก็ได้มีห้องหมอที่ได้มาตรฐานสากลเป็นภาคของเอกชนที่มาลูกสร้างอยู่บ้านเรานั่นก็คือห้องหมอเกษมราชมื้อนี้เราจะมุ่งว่าที่ไปที่มาพร้อมด้วยรูปแบบของการบริการของห้องหมอแห่งนี้เป็นอย่างไรนั้นเข้าห่วมสนทนากับทางรายการของพวกเราในมื้อนี้ก็แมนทานวาีเวสพงศ์ผู้ถือหุ้นฝ่ายเราวเจ้าสบายดีครับเี้าสบายดีก่อนจะไปหาหู้แบบของการบริการของห้องหมอเกษมราชเขา จุดเริ่มต้นแนวคิดที่จะมาเปิดเกษมราชมีขึ้เท่าไหร่ท่านที่จริงค่ะพระเจ้าเฮตุุรกิจเกี่ยวกับการนําเข่าเครื่องมือแพทย์เนาะแล้วก็ยาแล้วก็เฮตุคลินิกเวสพง์ตั้งแต่1ิบเอปีก่อนได้เคยให้สัมภาษณ์วาลสารของสะพันมิยิงนี่แหละสับบัตบีที่ข้าพระเจ้าหลงหนาปุ๊บก็เคยบอกว่าในเส้นทางธุรกิจนี้เมื่อหนึ่งอยากมีห้องหมอทันสมัยอยู่ในราวเจ้าโคงหนึ่ง ื่องจากว่าระบบสาธารณสุขของพวกเขาเนี่ยหลังจากที่ได้เข้ามาคุกทีในวงการนี่จ,จึงเห็นว่าเขาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถเข้ามาอยู่ในวงการนี้เพื่อพัฒนาวงการนี้นำ้ำเนะเพราะข้าพาเจ้าเป็นนักธุรกิจที่ขึ้น่าเป็นนักพัฒนานำ้ำจึงคอยมีความคิดนี้นหลายคนก็บ,บอกว่าการเห็นท้องหมอนี่มันยากหลายคือเทดธุรกิจห้องหมอก็มีหลายคนห้าม แต่ด้วยความตั้งใจใ<ช>ที่ว่าครอบครัวข้าพเจ้าเองก็มาจากตะกุนแพทย์หมอเด<ช>ตั้งแต่พอตู้พอเอื้อยอ้ายก็เป็นหมอส่วนหลายก็เลยมีความคิดว่าถ้าสมมติเขาเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถมาพัฒนาวงการนี้ได้เองค้าพระเจ้าคิดว่าอยากอยากเห็ุอนใดอันหนึ่งให้มันเกิดขึ้นในวงการแพทย์<ช>แล้วคือเป็นอย่างถึงเลือกหัวหมอในเครือของกเกษมราชมาเปิด อันนี้ก็อาจจะด้วยด้วยวาวิสัยทัศน์ที่ตรงกันก่อนหน้านี้ก่อนเกษมราชสม,มาเนี่ยก็มิลายกลุ่มของผู้ลงทุนบ่ว่าซิเป็นหลายๆเครือใหญ่ๆที่ที่หู้จักเนาะพวกเพื่อนก็นมาธาบทรมแต่ลักษณะความคิดของอบรรดานักลงทุนเ่านั่นหันยังบ่ได้คือทานเสริมหารพรนิพน์นี้เขาเจ้าเพียงแต่อยากเุเป็นเซ็นเ,นเตอร์แล้วก็ส่งต่อส่อองต่อคนเจ็บ โดยที่บ่ได้ตั้งใจมาลงทุนจริงจจังๆในการที่ว่าขั้นเข้าม้าเขาต้องเข้าม้าแบบลงทุนให้มันถึงทันในวงการนี้ขั้นบเถึงนี่มันกันยากอยู่สเห็นภาพของการเปลี่ยนแปลงอันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าข้าพเจ้าโชคดีที่ว่าได้มาพบเพิ่นทำอิฐ่านเพิ่นบ่ได้ตั้งใจจะมาลงทุนนี้เถือะเนาะจริงเพิ่นนี้เพิ่นสิไปซื้อห้องหมออยู่อุดรนี้ ด้วยเดสตินีที่เพิ่งเสด็จตงมาลงทึนอยู่แล้วแห่ก็เลยมาพบกันล้วทําิีต่อมาเพิ่นสิไปซื่ออยู่หนองคายพระประเจ้าก็เลยบอกว่าอาจารย์ท้าว่าสิไปซื้อแบบนั้นหันอยากเชิญมาลงทึนอยู่แล้วเลยแล้วก็อธิบายหลายเหตุผลบพราว่าสิเป็นการปรับปุ่งกฎหมายการลงทึนของรัฐบาลที่เอื้อประโยชน์ให้โครงการนี้เข้ามาน,นแล้วก็ได้อธิบายรายราย เหตุผลบอลที่ว่าถึงแมนวาล้าวจะน้อยแต่พวกเขาหันเป็นประเทศที่อยู่กลางทะเลขน,นเพราะฉะน,นี้เป็นส่วนหนึ่งที่เฮต้เพิ่นเห็นภาพการตลาดน้าในเรื่องของการพัฒนานี่มนพวกเขามีวิสัยทัศน์ตรงกันออก็นเลยว่าตัดสินใจลงทุนและว,วันนี้คือรูปแบบของการบริการการเป็นผัวของห้องหมอเขาเลยเป็นอะไรคือว่าเขาเป็นหุ้งหมอเปิดเขามีเกือบทุกแผนกฮอ,อดส่วนหัวใจ ขั้นขั้นระบบแอดวานซ์ขึ้นไปถือว่าเขามีฮอดร,ระดับส่วนหัวใจฟอกมักใหหลังบาะเลือาพาตัดต่างๆแต่ในเบื้องต้นนี่เขาอาจจะยังบอก complete v e r ซ i ว่าสัญญกรรมเบระแนกคิวนหนังเขาอาจจะเติมเติมมาตามหลังแต่ในวันที่19นี่ในพื้นฐานการปินปวดถือว่าเกือบครบเพราะว่าสิเป็นพแพนกเด็กน้อยไม่ยิงประสูติพญานิงม emergency ทุกอย่างพวกเขาถือว่า อยู่ในห้องหมอเป็นห้องหมอทั่วไปพวาใหม่ของห้องหมอเปิดเน่าไหร <c oughs> หมายถึงว่าบรรดาท่านหมอหรือว่าห้องหมอต่างๆที่ต้องการใส่ฟัซิลิตี้ของเกษมราชเมนก็สามารถเท็ดได้เนื่องจากว่าพวกเขาใส่เ,าสาาเทคโนโลยีที่ทันสมัยในพวกเขากระกระอยากแบ่งปันเนาะจ้าฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่พวกเขาเอิ้นว่าห้องหมอเปิดเขาสามารถ้องรับคนมาใช้บริการแบบเต็มศักยภาพอีหลายน้อยไปน้พวกเขามีร้อยสิบเตียง ร,ร้อยซิปเตียงรวมรวมทั้งไอซียู ICU. แต่ว่าวิธีการของการเปิดเนาะเขาอาจจะเปิดเทละสเตปหมายความว่าโบมเมนว่าเขาจะเปิดตุ้มบบดเดียวเขาบอกว่าลูกค้าสี่มานอนหลายหน่อยซ้ำใดะแต่ว่าพวกเขาลงทุนห้องรับไว้บดละเพราะว่าในการเปิดแต่ละแต่ละข้างนี่มันหมายถึงค่าใช้ใจที่เกิดขึ้นแล้วก็รวมทั้งคนฉะนั้นการเปิดพวกเขาจะมีเป็นแผนเป็นสเตป แต่ว่าเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือหรือทุกแนนกมันเขาเปิดมัดอันนั้นแต่สําหรับเตียงนอนเขาจะ,ะเปิดก่อนอยู่ประมาณหาสั้นแล้วคือห้องหมอเขาเป็นห้องหมอไม่แล้วก็มีขนาดใหญ่สลน,นะบุคลากรแพทย์ท่านหมอสิมาจากพูมส่วนใดๆในเบื้องต้นนี่เป็นเทาน้าเขา่าเหตุผลของการน้าเขาเนื่องจากว่าเขาต้องการระบบเพลน,นบรรดาแพทย์พยาบาลลักๆอมเป็นเท่าออกเข่ามาเต็มเมืองไทย และก็ซิมีพนักง,งานคนล้าส่วนหนึ่งแล้วกับพาบาลส่วนล้าเป็นส่วนใหญ่แต่ว<ช>่าระดับเฮดเนาะหรือระดับหัวหน,าน้าแผนกต่างๆไม่น้่าออกมาจะพูดเบิรระดับพยาบาลวิซซี่ถึงสีเ่เนื่องจากว่าคือข้าพระเจ้าได้เป้าตต้นทนั่นแหละว่าเอาคนเพิ่มมาเราคนเขาประกบหมายคาอว่าวิธีการสร้างคนพวกเขามีแผนสร้างสามปีห้าปีเจ็ดปีขึ้นน้ำ่า พนักง,งานเฮ้าสี่ครับผู้ได้เพียงใดเนาะอันนั้นแมนพวกเขาแผนสร้างคนเพราะว่าในที่สุดแล้วก็ต้องแมนสร้างเอาคนภายในใแต่เบื้องต้นนี่แนวได้ก็ต้องได้เอาคนเพิ่มมาก,ก่อนเพราะว่าด้วยระบบที่พวกเขาลงทึนนี่นะบางอันอยูเลายังบูมียกตัวอย่าง,อางอา h อ s นี่เนาะ พวกเขากระจาระบบซิสเต็มระบบะคุมด้วยไอทีทั้งหมดฉะนั้นคนเขาจะบอได้ส้เปลืองหลายในเรื่องของคนเขาอเอิ้นว่าพนักง,งานบริการท่วไปเมตการระบบส่งเอกสารส่รงยาหรือวันเลือดต่างๆพวกเขาใช้ระบบกระสวยมดเขาจะบอเห็นภาพคนที่จับเลือดจับเอกสารละกดลิฟต์ขึ้นลงไปแต่ละวอร์ดบูมีแนวนั้นเนื่องจากว่าพวกเขาออกแบบ ห้องหมอนี่แมนเพื่อห้องหับระบบ JCI <ม>คัน JCI นั่นมันหมายถึงมาตรฐานที่สูงของอเมริกาแม้แต่การทิ่มขี้เหนื้อติดเสื้อโบเมนว่าออกจากเฮาแล้วมันแล้วไปเฮาต้องน้ำไปบึงว่เขาเจ้าทิ่มขี้เหนื้อแนวใดเพราะว่าห้องหมอต้องมีความพิชอบต่อสุ้มนต่อแวดลอ้อมแล้วนี้ยุกยาที่บตไซในห้องหมอเขาเดงมาจากพคสว่วนใดที่จริงยุกยาบ้านเขากบมีส่วนหนึ่งเนาะ,ะตัวใดที่ขึ้นทะเบียนแล้ว แต่บางส่วนเท่ากับน้ำเขา้าภาว่ามีอุปสรรคบอมีอุปสรรคบอนใดยกตัวอยาว่างายาบางชนิดที่พวกเขา,เาต้องการใส้ของบางห้งงานอยู่พุ่นแต่ข้าเจ้าบบได้มาขึ้นทะเบียนอยแลาวแมนแต่ว่า ลักการเขาต้องขึ้นทะเบียนแต่สุมาลปีหนึ่งเขาสั่งงขาเจ้าแตหะกับสิครับยกตัวอย่างขราเจ้าก็บรได้สนใจมาขึ้นทะเบียนเราอันนี้ก็เป็นอุปสรรคหนึ่งที่ทั้งผู้หมอต้องไปเจราจากับกรมอาหารและยาเจราจาน้ากระทรวง,งเขาบรได้ผลิตได้แต่เขาต้องการใสอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ข้าพระเจ้าขึนว่าบางยางทั้งทั้งรัฐบาลก็ต้องหรือว่าทางภาคส่วนที่เกี่ยวข้องก็ต้องได้ยืดยุนแต่ผ่านมาพวกคนก็ยืดยุนให้เขาแล้วพวกคนก็สนับสนุน หลายอันแต่คาดหวังว่าสิสนับสนุนต่อเนอะอาะเพราะว่าเขานี่เมันอยักเห็ดบบมีอันใดที่พวกเขาจะเห็ดผิดระเบียบพวกเขาจะตามเป๊ะเหมือนเจ้าแต่บางระเบียบการนั่นมันเห็ดบบได้มันเหด็ดบบได้บเม็นเขาบบอยากเห็ดแต่มันบ่นี้ให้เขาไปเอายกตัวอย่างคือข้าพเจ้ายกตัวอย่างเมื่อกี้นี่แหละอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่กับคืดว่าที่ได้ลม้มล้มกันในรายละเอียดพอสมควรแตและวันนี้เขาบอกว่าเรื่อง ค่าบริการเนี่ยครับเมื่อเปรียบเทียบเป็นแล้วนะก็เป็นคําถามที่สังคมอยากหู้หลายเนาะเรื่องค่าบริการออยากให้เข้าใจว่าห้องหมอเขาเป็นห้องหมอทางเลือกออถ้าว่าพวกเขาไปจ่ายอยู่เมืองไทยได้<อ>มแมนราคาบได้ตางกันแต่ว่าเป็นอย่างจังค่อยว่าเขาเซฟคอสก่อนเนาะย้อนว่าหนึ่งพวกเขาโบได้เดินทางเนาะอันนี้<อ>มันเซฟหลายละสองมาเวลาเจ็บเป็นเอ,อ็นอุ่น พี่น้องไอ้เอ้ยน้องก็สามารถมาเยี่ยมอย่าง,าางได้แบบทีโบดได้เสียงเงินไปพุ่นอีกข้อที่สองมาพวกเขาสามารถเช็คราคาได้อ,อยู่เนื่องจากเป็นบริษัทตลาดหุ้นมันจะเช็ราคากันได้หมดแล้วพวกเขาจะมีกลยุทธ์ะจะเหตุจังดท่ทีให้คนเข้าถึงได้นในเบื้องต้นก็อาจจะมีลดแลกแจกแถมประมาณนี้ เพราะฉะนั้นไถ่ซื้อไถ่มาซื้อแพ็กเกจในเบื้องต้นนี่ก,ก็จะมีโปรโมชั่นให้แน่นอนตอนนั้นเนาะเพื่อว่าก็เป็นการสลื่มสลองการเปิดห้องหมอไมเดรก็อาจจะมีแต่เบื้องต้นเท่านั้นแต่แต่ในต่อไปมันก็อาจจะบมีนาทีทองแล้วนี่เนาะก็คือค่าบริการก็จะบุลด่ดหลายเนาะต่เทียบกันแต่เรื่องการใช้ใจ่ายการกินยูซิประกันเซฟคอส,สไปได้หลาย่แหละนอกจากนั้นพวกเขาก็อาจจะมีโปรโมชั่นเป็นอะไรเนี่ย แต่ว่าข้าพเจ้าสามารถเว้าได้เลยว่าระดับของห้องหมอที่มาลงอยู่นี่นี่นะ,ะกล้าเว้าได้ว่าบางอย่างเหนือกลัวเนาะบางห้องหมอที่ที่พวกเขาเคยไปใช้บริการอ,อันนี้มันมันโดยทั่วไปเนาะผู้ใดสร้างที่หลังเท่าใดน,นะแห่งได้เปรียบในการที่เขาจะทอดถอนบทเยนเอาสิ่งที่มันผิดพลาดของห้องหมอ,อนั่นๆ เขาเออกมาปับปรุงเพื่อให้มันดีขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาเขาสร้างเนี่ย mm. เขาบได้มาแข่งกับห้องหมอแล้ว <Yeah. S 1> เขาตั้งว่าแข่งกับต่างประเทศเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตัวหนึ่งที่พวกเขาก็คาดหวังว่ามือหนึ่งนอกจากเอาคนที่ไปไสบริการยุหันให้พยายามไสบริการภายในแล้วเขายังคาดาหวังฮอดว่าเขาสะเอาคนเพลินบางจำนวนบางแะแนก กับขึ้นมาใส่ใ<ช>ยู<ช>ห้องหมอเขาอันนั้นเป็นความตั้งใจของพวกเขาเนาะข้าพเจ้าคิดว่าในช่วงนี้กับหลังจากที่ห้องหมอประกาศเ<ช>ปิดบริการ<ช>ก็มีหลายภาคส่วนติดต่อเข้ามาโดยเฉพาะแมนบรรดาคนต่างประเทศอยู่ในเรานี่นะครับก็คือเรื่องราวของโรงพยาบาลเกษตรบ้านนะครับว่าทำไมเหตุผลอะไรนะครับที่ได้ไปเลือกเปิดที่สปปนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเลยนะครับหรือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับกับการที่ลงในบัตรกระเสราชไปเปิดให้บริการพี่น้องประชาชนชาลาวที่อยู่ในสปลาวนะครับเนื่องจากนะครับเราก็เห็นอยู่ในปัจจุบันนะครับว่าพี่น้องสองปลาวนะครับที่มีศักยภาพทางด้านการเงินน,งนะครับอาจจะข้ามมารักษาที่ฝั่งประเทศไทยเป็นจำนวนมากนะครับอาจจะทําให้พี่น้องประชาชนชาวลาวนะครับเสียทั้งค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น และโรงพยาบาลเกษมราชน,นะครับเลือกไปเปิเปดที่สปลาวทําให้พี่น้องประชาชนคนลานบสะดวกสบายในการเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่มีมาตรฐานสากลนะครับสามารถเดินทางไปมาได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นและเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับกับพี่น้องประชาชนคนลาวนะครับที่จะเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่มากยิ่งขึ้นในปัจจุบันนะครับวันนี้นะครับผมตาลุชแนลนะครับก็นําเรื่องราวเกี่ยวกับโรงพยาบาลเกษมราช มาให้ทุกคนได้ทราบนะครับว่ามีความเป็นมาอย่างไรฝากคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาคผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ